พบกับเรานะครับในช่อง Fuji Channel นะครับ วันนี้พามาดูสุพรรษานะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ เอาหญ้าแล้วก็ตีสังกะสีครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วครับ ประมาณ เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบสองดูครับ อันนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบสองครับ ดูครับ เอาหญ้าแล้วก็ตีสังกะสีครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนมืด ดู เอาหญ้าตีสังกะสีแล้วก็ตีเสียงป้องเป้งป้องเป้ง มันกับปลุกครับ ปลุกให้ตื่น นี่ครับ สี่ทุ่มสิบสอง สิบสามครับ ก็หลังจากคลิปเมื่อคืนนะครับ ที่สุพรรณษานะครับ ได้ปลุกนะครับ นี่ครับ สุพรรณษา ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะครับ เมื่อเช้าตื่นสายครับ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้รับชมครับ นี่ครับ พี่ฟิล์มไม่อยู่ครับ สุพรรณษาหันตูดให้แล้วครับ ก็นี่เป็นตอนเลิกเรียนแล้วครับ พามาดูนะครับ นี่ก็ตัดผมใหม่ครับ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังเก็บมูลช้างนะครับ สาสา เดี๋ยวเรามารอดูวันนี้นะครับ ตอนกลางคืนครับ จะเป็นยังไงครับ มารอดูว่าสุพรรษาจะดึงหญ้าตีหญ้าปลุกเราไหมครับ เมื่อคืนก็ตอนสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ สุพรรษาเอาหญ้าตีบนหลังคาครับ ตีป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งครับ นั่นครับ หาเพื่อนเล่นครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกับสุพรรษากัน โอ้เอาหางกอดแล้ว หางกอดหางกอดเอาหางกอด โอ้หางกอด หางกอดแล้วครับ โอ้โอ้โอ้ ดูขาดูขา ดูขา ดูขาสิท่านผู้ชมทำอะไรอย่างนี้ เออเออ ได้แล้ว เอาเอาหันมาหันมาหันมา หันมานี่หันมานี่ อี สงสัยจะงอนมากครับนี่ เออนอนแล้วครับนอนแล้ว นอนลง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 เออนอนลงนอนลง นี่เราจะสั่งเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่แบบอยากเล่นมากนะครับ เออ นอนให้เล่นครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นสุพรรษากัน เราขึ้นสุพรรษาครับ เอ้ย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 โอ้โหโอ้โห ดูครับ เออ เล่นกับน้องครับอันนี้ เฮ้ยรองเท้ารองเท้า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> อยากเล่นด้วยครับ อะไรนี่เป็นอะไรกับรองเท้านี่ อยากได้รองเท้าครับดูครับ <laughs> จับยาแล้วจับยาแล้ว หรือทำใจทำใจ อืมตัวเล็กแค่นี้ ทำซ่า เราตีตูดตีตูดตีตูดเออ ไม่ตี เออดูขา เป็นไรครับผมว่าอยากวิ่งแน่นอนเลยครับ แต่ว่าก็เย็นมากครับ ฝนก็รินๆครับเพราะว่า แม่บอกว่าจะตกประมาณสองสามวันครับลมแรงนะครับ เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เนี่ย ดูทำหน้าดูทำหน้าอืม หน้าเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับอยากเห็น ดูงวงสุพรรษาครับมานี่ ไม่ให้ดูอาปากแล้วอาปากอาปาก อาปากอยากเห็นปากอยากเห็นปากโอ้ดูฟันดูฟัน ดูฟันของเขาครับฟันครับฟัน ฟันจะอยู่ข้างในเลยครับอันนี้ถ้าดูแบบนี้ไม่เห็นครับ แต่ว่าถ้า เข้าไปลึกๆนี่จะเห็นครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับให้ถึงพันซับไวๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจครับโอ้ต้นอ้อก็อ้อนครับนั่น หรือนั่งลงครับ หรือต้นอ้ออ้อนต้นอ้ออ้อน นอนลงแล้วนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงเออ นะครับ ต้นอ้อก็อ่อนกันครับช่วงนี้ก็ กำลัง สร้างความสัมพันธ์กับต้นอ้อกันครับช่วงนี้ ก็ตอนนี้ผมก็มาเล่นกับน้องต้นอ้อครับ ให้น้องต้นอ้อติดกับสุพรรษา จะได้มีช้างติดหลายๆเชือกนะครับ เอฟ ซี จะได้ดูหลายๆเชือกครับ นะครับ เออ เออ เล่นใหญ่เลยส่วนบารมีนี่แบบ ทำยังไงก็ไม่ติดนะครับ ดื้อมากครับบารมี ส่วนมากจะเป็นช้างพังครับ ที่จะติดคนครับ แต่ว่าช้าง ช้างพลายนี่โตขึ้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ เฮ้ย เฮ้ย ดูครับ คุณย่าขึ้นไปทำอะไรครับ
คุณย่าเก็บผัก
คุณย่าเก็บผักครับ สุพรรษาตกใจครับ
สะเดาผักสะเดา เก็บไม่ได้แล้วมันสูงเกินไป ขึ้นเลย
ดูครับ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นมาแต่แค่ เท่านี้ก็สั่นแล้ว
เก็บผักสะเดาครับ สุพรรษาตกใจครับ
มันมันอะไรนั่น
ดูครับ โอ้ทำไซทำไซ
อะไรอะไรนั่น
ทำไซ
ที่เอาเอานั่นให้ย่าหน่อยย่าแต่เกาะนั่นตะเกาะอะไรนั่นนะ เหล็กนั่นเออ
เอาเหล็กให้คุณย่าก่อนครับ
เอานี่เกาะแล้วมันไม่ได้นี่
ย่าเอาหอกมาเกาะครับ
เอาหอกมาเกาะแล้วเกาะไม่ได้ เอาตะขออะไรนี่อันนี้ไปรถบ่
ใช่
ยายจะปนกบวันนี้
ปนกบ
ปนกบเจียวผักสะเดา
ดูครับ สุพรรษา
กินไม่ได้ยายขึ้นเลย
เออ อะไร อะไร สุพรรษาสงสัยครับ มันคืออะไร
สุพรรษาสงสัยว่าทำอะไร
ใช่
ใช่ไหมสุพรรษา ให้ปูเขาขึ้นให้เขาก็ไม่ขึ้นได้เนาะ
คุณปู่ไม่ขึ้นให้คุณย่าเลยครับ คุณปู่นี่
เลยแต่ปูปูกินดีนะแต่ไม่ขึ้น
คุณปู่เป็นคนทำนะครับ
แต่เวลากินแล้วปูกินดี
คุณปู่ไม่ขึ้นแต่กินดีครับ เดี๋ยวพาไปดูอาการของ สิริมงคลนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ก็ไปดูช่องคุณพ่อได้นะครับ สิริมงคลเจ็บขาครับเมื่อวาน ขาบวมครับ พามาดูอาการครับวันนี้ โอ้ ทำอะไรครับ ดูครับ
ไปครับ ว้า
สิริมงคลอาการเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้
ครับผม
ภาพอาจจะสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ สิริมงคลเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ตอนนี้ก็ เริ่ม เริ่มลงแล้วครับ
เริ่มหายแล้วครับนี่
อาการบวมจากข้างบนเริ่มลงแล้วครับ
ถ้าภาพสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ใช้โทรศัพท์คุณแม่ถ่ายครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม กำลังทำความสะอาดเสร็จนะครับผม
นี่ครับ อันนี้ปอกขาไม่ได้ใส่นะครับนี่
ไม่ใส่ครับ
นี่ครับ ขา ข้างหน้าตรงนี้ครับเจ็บครับ
เอา
บวม
อะไรอะไรไม่เอา
แล้วตอนดึกๆเขานอนนะครับ
นอนครับ
นอนปกติครับ
เดี๋ยวคุณพ่อจะเป่าขาเขาก่อนครับผม เป่าทาง ไสยศาสตร์ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มลงมาแล้วครับนี่ แต่ก่อนบวมขึ้นตรงนี้ครับเมื่อวานนี่เริ่มลง เอาลงข้างล่างครับผม
เริ่มหายแล้วครับ ก็อันนี้พามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ
คุณพ่อก็จะได้ เป่าขาให้สิริมงคลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คะวะ
นี่ครับสุพรรษา ก็คุณแม่กำลังเก็บ หญ้านะครับเก็บมูลช้างนะครับ สายสาสา
ทำไมมันตูดให้แล้วนี่
หันตูดให้แล้วครับสงสัยจะงอนครับเมื่อคืนไม่ลงมาเล่นด้วยครับ เมื่อคืนปลุก ปลุกครับ นี่ครับหญ้า ตีบนหลังคาครับป้องเป้งป้องเป้งป้องเป้งครับ ดังมากครับ แต่ก่อนตรงห้องน้ำนี่จะเป็นสังกะสีนะครับ ต้นอ้อก็เอาหญ้าโยนใส่ครับ เสียงดังนะครับ สาสาอันนี้มาอันนี้มา นี่ก็เย็นแรงแล้วครับ ก็อาจจะไม่ได้แก้นะครับ เย็นแรงแล้ว พี่ฟิล์มไม่อยู่บ้านครับรอเจอกันวันพุธครับ นี่เป็นใหญ่เลย